สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเกมที่ ยี่สิบสาม ประจำเช้าวันจันทร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์กันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่บาเลเซียวันนี้เปิดบ้านเสมอกับเรอัลโซซิดัดไป ศูนย์ศูนย์ บาร์เซโลนาก็ถล่มแอตเลติโกมาดริดไป สี่สอง ฮะ เจ้าบ้านได้ สี่ ประตูจากจอร์ดี้อัลบา กาวี โรนัลอาราโก แล้วก็ดานี่อาเวสครับ ส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากยานิคคาลาสโก แล้วก็หลุยส์ซัวเรส เรอัลเบติสวันนี้แพ้คาบ้านให้กับบีริวไป ศูนย์สอง ทีมเยือนได้ สอง ประตูจากเปาตอเรส แล้วก็เอเตียนคาปู แล้วก็ปิดท้ายด้วยเรอัลมาดริดครับเฉือนเอาชนะกรานาดาไป หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของมาโกอาเซซิโอ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงยังคงเป็นเรอัลมาดริดที่เก็บไป ห้าสิบสาม คะแนน อันดับสองเซบีย่ามี สี่สิบเจ็ด อันดับสามเรอัลเบติส สี่สิบ อันดับสี่บาร์เซโลนา สามสิบแปด อันดับห้าแอตมาดริด สามสิบหก อันดับหกกับเจ็ดเป็นบีริวแล้วก็โซเซดัดเก็บไปทีมละ สามสิบห้า อันดับแปดกับเก้าเป็นบิลบาวแล้วก็ลาโยครับเก็บไปทีมละ สามสิบเอ็ด อันดับสิบกับสิบเอ็ดเป็นเซลตาบิโกแล้วก็บาเลเซียมีทีมละ สามสิบ อันดับสิบสองโอซาซูน่า ยี่สิบเก้า อันดับสิบสามเอสปันยอน ยี่สิบเจ็ด อันดับสิบสี่เอลเช่เก็บไป ยี่สิบหก อันดับสิบห้าเกตาเฟ่ ยี่สิบห้า อันดับสิบหกกานาดามี ยี่สิบสี่ อันดับสิบเจ็ดมาโยกา ยี่สิบสาม ในขณะที่โซนตกชั้นครับมีอันดับสิบแปดกาดิสมี สิบแปด คะแนน อันดับสิบเก้าอาราเบส สิบเจ็ด แล้วก็อันดับที่ ยี่สิบ เป็นเลบันเต้เก็บไป สิบเอ็ด คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นคาริมเบนเซม่าที่ยิงไป สิบเจ็ด ประตู และโปรแกรมในค่ำคืนวันจันทร์นี้ยังคงมีแอตเลติกบิลบาวจะเปิดบ้านเจอเอสปันยอน เดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ ยี่สิบสี่ คือวันศุกร์นี้เซบีย่าจะเปิดบ้านเจอเอลเช่ ตามด้วยวันเสาร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ก็จะมีกาดิสเปิดบ้านเจอเซลตาบิโก บีริวพบเรอัลมาดริด ลาโยบาเยกาโนเจอกับโอซาซูน่า แอตมาดริดก็จะเปิดบ้านพบกับเกตาเฟ่ส่วนวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ก็จะมีอาราเบสเปิดบ้านเจอบาเลนเซีย เลบันเต้พบเรเบติส โซเซดัดเจอกับกานาดา แล้วก็เอสปันยอนเปิดบ้านเจอบาร์เซโลนา ก่อนปิดท้ายด้วยคู่มันเดย์ไนท์ระหว่างมายอร์กาพบกับบิลบาว